สบายดีเนาะพบกับบักต้นกับสาวน้ำหวานกับรายการไฮ่โชกดีชาเนล เนาะวันนี้ อ่าสงกรานต์บ่ได้ไปเที่ยวนำเขาดอกพี่น้องข้าเมาแห้งมื้อนี้มามาพี่น้องมากินส้มม่วงนำกัน แก้แห้งเนาะพี่น้องเนาะ
แกแห้ง
แก้ไอ้ แก้บ่ช่วงบ่สร้างวืบๆวับๆเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้เป็นตะคักแต่สาวน้ำหวานนี่แจ่วพี่น้อง อื้อนี่นี่บักม่วงเป็นได้สาวน้ำหวาน เฮ้
และ
เป็นตาแก้ช่วงได้บ่วะนี่พี่น้อง เฮ้
แม่แม่สุดา
เอา
มามา
เฮ้ย โอ้สาวสุดามาไหม แก้ส่วงนำกันนี่นะ โอ้ สาวสุดามากินน้ำพี่น้อง <laughs> เนี่ย
เหมือนพระจ้ะ
สาวสุดามันชื่อซาแนลเนาะ
เหมือน
สาวสุดาเพิ่นมากิน แก้แห้งน้ำพี่น้องบ่ได้ไปเล่นใช่บ่สงกรานต์ ฮะ
ไปใช่
โอ้สงกรานต์บ่ได้ไปใส่ยันโควิด โอ้ เป็นไง เป็นตาแก้ช่วงคักบ่
เพชร
เอ้ยสาวน้ำหวานเทแล้วคุณนะพี่น้อง <laughs> คักบ่ สงกรานต์ปีนี้บ่ได้ไปใส่ดอกบ่ปีนี้ ฮะ
ยังเรือนโควิด
ยันยันโควิดหรือบ่มีเงิน
เงินกับบ่มี
<laughs> สาวน้ำหวานเพิ่นบ่มีเงินว่าซั่นพี่น้อง <laughs> อ้าวพอบ่ อืม พากันหยุดงานสามมื้อพี่น้องหยุดสงกรานต์ ดีบ่
พักกับบ่ได้ไปซะ
อืม
คือฝนชิมาเนี่ยก็บ่มาเนาะ
มันดู
แรงๆอ่ะอันค่ำๆแล้วฝนชิมา
โอ้ยคิดฮอดบ้านเด้น้องสงกรานต์ บ่ได้เมื่อบ้านน้ำเขา <laughs> บ่ต้นก็ได้ อืม บ่ได้หดน้ำ สงกรานต์ปีนี้ อืม มาแล้วคือคนง่วงนอนคือยังบ่ทันตื่นเถอะน้อง จูนสมองก่อนยังบ่ทันตื่นพี่น้อง เอาส้มให้กินก็ยังบ่ทันตื่นสารมัน โอ้ยมวยเจ้านี่ แซ่บเด้ในมัน
บ่
บำรุงสมอง <laughs> สารมันแล้วเพิ่นบ่กินเนาะในมัน พอดีครับ พอดีแตกเลย กินแล้วพร้อมแตกเลยพี่น้อง อืม บ่เบิดพี่น้องเลย สี่หน่วยบ่เบิดครับ
หมดจังได๋นี่ยังเหลือนั่นเดี๋ยวนะ
ฮะ มากระไล่ใส่กระแสให้บ่าวต้นครับสารวันในเด้อ สงกรานต์ปีนี้ก็ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไปติดตามบ่าวต้นแหน่ทาง ยูทูบไฮ่โชคดีชาเนลเนาะ พวกเราสองคนกะกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย
บาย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 ปีใหม่เด้อขอให้โชคดีทุกคน
เอ่อสงกรานต์ มีแต่ความสุขเด้อพี่น้อง